โดย
อืม ตั้งอันอันนี้แล้วก็ ตั้งเสาขึ้นแล้วก็มีอันสังกะสอกสังกะสีอยู่บ่บัด
โดย ไอตาโว
นี่ยินข่าวดีอยู่บ่
โดย
อ่าเนาะ
ในพากระจากกระจากกระจาก
<laughs> มี ผ้ากระจาดพร้อม
โดย
อืม โดยพี่น้องกลับสบายดีเด้อเนาะกลับสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวคำอุทุพรคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ที่เฮือน อ่าของ เอ้ยเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดจากบายนะบ่มีพูดนะ
ปอ มาพร้อมผ้าพร้อม ฝนตกพี่น้องเอ้ยพากัน อ่า นุ่งสยางมา
ข่อยข่อยก็เฮ็ดได้ทีนะ
มาพร้อมฟ้าพร้อมฝนแล้วเนาะพากัน แข่งฝนมาน้ำทางตกกับโบได้แห้งไปดอกพี่น้องเอ้ยแต่พอดีอันไปปล่อยหั้นนะ
ดูพื้นพูดเด้อ
อ่าก็คืออ่าได้มีโอกาสมา
เออบ่
อยู่ที่เฮือนโคงเอ้ยเวียงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมา อ่าเยี่ยมยามเบิ่ง บ่ได้มาก็ถือว่าหลายมื้อพอสมควรเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาเดี๋ยวบ่คำสิเข้าไปอ่ะ อืม
อยากกันยาวหน่อยดิ
โอ้ไปล้มเนาะไปทักทายเบิ่งรอเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่า เป็นจังไดแน่นะ <laughs> อ่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแห้งขนาดพี่น้องเอ้ยนี่
เป่า
อืม อ่ะเดี๋ยวสิปิดมุมกล้องเด้อบัด
ยังบาดนี่จะขี่บ่ เป้าไปทางตวงเตียงแล้วมัน
ไปพี่น้องเนาะ
ฮะ
อืม
เออมาขี่ทึกฝน
เอออยากแก้ชงแทนจริงๆนะ
<laughs> โดยโดยน้องเดือนสบายดี
โดยสวัสด
สบายดี
ี
เอ
เนาะ
ไปสิแก้ชง
อ
โอ้สิเกชงเลย
เอาเนาะ
ไปดีไอ้นี่ลูก
อ่าสบายดีสบายดีเนาะสบายดีเพื่อนทุกคนทุกคน
เออ สบายดีเด้อทางนั้นก็เด้
พูนทั้ง
อ
นั่นกันเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นว่า
มานำกันคือเก่าพี่น้องเลย
มีแนวอื้อไอ้ส่งเพิ่นบ่ครับเพิ่นเพิ่นอยากเปลี่ยนส่ง
บอกมายัง
นี่แล้วนี่แผนอยู่นี่
<laughs>
เออ ระวังเพิ่นเห็นนอนน้อยเด้
เนาะ
อ
โดยโดยเอ้ยสบายดีเด้อเด้อ
โดยสบายดี
โอ้กำลังพี่น้องกำลังอัน ครัวไก่
คั่วไก่
ป้าป้าพอเดียว
ครัวไก่เห็นยังเอ้ย
ขัวไก่ผูกแขนให้น้องป้า
โอ
แขน้เพิ่นว่าเนาะ
มือต่อไปบ่จิตมือต่อไป
บ่ ยังอยู่บ่จ้ะ
บ่มีแล้วบาทนี้
บ่มีเลยบ่บัดนี้
ไปได้แม่อ่ามันสิมากัด
<laughs> โอ้ยเนาะ มาบัดนี้เห็นเห็นมีไก่พี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ
เออผูกบ่สุคนหั่นล่ะมื้อนี้ฮะ ฮะ
อืมมีไก่เนาะมื้อนี้โอ้ย
มีไก่
อืมเด้อ
มาสวบเพิ่นน่ะว่าสิผูกแต่มือมาน้ำกันมื้อนั้นแหละน้องบ่ได้มาเนาะ
บ่
คาเวียกหลายบ่อน
แม่น มีเวี
อื
แล้วไปบ่อน
ยงแน่พี่น้อง
มก็คือ
อื่นแหละแล้วก็ผูกแต่บ่แสน
ทางบ่แสนเพิ่นนี่ผูกเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อย
อ
แล้วมื้อืนี้สิผูกให้
ม
บาตาและก็น้องทุกๆคนหั่นล่ะ
แม่ น
แม่นได้กะคือว่าเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องขายใหญ่
โดย
<laughs> ว่าจิตจองไว้แล้วบ่
ๆจองไว้แล้ว
บ่ใหญ่ปานใดโดยไก่น้องเดือดเองได้นี่นะ
โอ้ แกน้องเดือนเพิ่นเองอื
อืม
โดยฝากแม่ตู้เลี้ยง
ม
แล้ววันนี้มาอยู่ผีเป็นบอนเป็นทีเลยก็เอามาเลี้ยงเอง
เนาะ
ไก่นะโบราณนะน้องซีโต
อืม
สี่ตัวอ้าวเลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ไหมมันกาแฟแล้วเนาะ
อืม
ซื้อตอนตอนน้องเดือนซื้อนะรับจ้างดำนา
บ่จิตเนาะ อื
แล้ววันนี้หันเพิ่นมีไก่
ม
แล้วน้องเดือนหัดคอเอาไก่
อืมอืม
โตสิบพัน
อืม
โดย
นั่นแหละน้องพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือ
โดย
แม่น
แบบว่าอ่าเป็นทางอะไรอ่าน้ำจิตน้ำใจของทางเอ้ยเพิ่นนี่แหละอยากเฮ็ดให้น้องให้หนุ่มเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
โดย
อ่าคือทางทีมงานเฮานี่ก็เอ้าอ่าบ่เป็นหยังดอกอ่าอยู่ดีมีแฮงก็อ่า
<laughs>
โดย
ดีแล้วล่ะอ่าแต่ว่าคือทางเอ้ยเพิ่นแบบว่า
แม่นแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นอยากเฮ็ดให้เนาะ
อยากเฮ็ดให้บ่ตาเพิ่น
อืมว่าแต่หม้อไปช่างอันนี้นะ
อ่า ให้วิทย์เคาะวิทย์เข็นบ่ตาเพิ่นก็ได้
แม่
หม้อ
บ่เอาบาง
หม้อวัง
หมอบ้าง
แม่น
อืมหม้อหน่อไม้บ่
บ่เอาบาง หม้อหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไล่บ่ครับแม่พุ่นเนาะพุ่น
อาบังไร
บังอะไร
<laughs> อาบังอะไรบ่เอื้อย
โดย
อืมอะไรบ่
เออ
อะไร
อาอาบังอะไร
อืมแซ่บอยู่ได
นี่หน้ามาให้แม่เด้อ
อืม
อยู่ดอกควันตุกตุกกัว
สุกได้บ่ จืดได้บ่บ่จิ
พอได้อยู่บ่ครับเอ้ย
ได้อยู่บ่อืม
อืม แหละอ๋อหนาวพี่น้องย่างก็มันขี่รถมาน่ะหนาว
เนาะ
อันนี้แค่ไว้
โอ้ตากฝนมาเลยเนาะ
แม่น
แบบ
เบิ่ง
จักสิตกอยู่จักเนาะบ่จิเนาะฝนนี่เนาะเพิ่นคือครึ้มไปได้ไปนึงอะนะ
กันเบิ่ง ยังสิตกอยู่พี่น้องเบิ่งจากที่เบิ่งนี่ก็ได้เพราะว่ามันครึมๆเด้
แม่นแม่นแม่น
บ่มีแลดดอกพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่าครึมเบิดมื้อเบิดเว้นเด้มื้อนี้
อืม ตั้งแต่เมื่อเช้านี่เนาะ
อืมพุ่นอันนี้ก็จะเป็น
ว่าฝนตกนี่เนาะ เออโดยสบายดีบ่มันเผยสบายดีเนาะ
เอ่อแบบละออง มันเป็นจังได
เป็นจังไดฝนลงได้บ่
ละอองบ่
อื
มันเป็นแบบละอองฝนนี่สิ
ม
คันจอก
แม่นแม่น
เออ นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
อ่าฮะ ฝน
คือทางน้องเดือนเพิ่นก็อ่าเบิ่งสถานที่นำครับ
ฝนตกนี่ละบัด แม่นฝนตกได้ได้บ่จิจะออกได้อยู่บ่
ได้อยู่
อืม พูนพูนพี่น้องเลยเนาะ ไปพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปส่องเบิ่งกันทางในเฮือนเพิ่นก่อนโสดฝนก่อนพี่น้องฝนตก อ่าเดี๋ยวฝนเช้าจะหน่อยจึงสิพาพี่พี่น้องรอเบิ่งชมบรรยากาศ อ่ารอบๆเรือนบ้านของเอเวียงเพิ่นพี่น้องเลยเนาะโอ้ยส่งกับบ่ทันนงจำมันนี่
นุ่งพงให้ไอ้เอ้ยน้องลูกเอ้ย
เอ อ <laughs>
นี่ไปแกะขนมมันนี่
บ่หนาวบ่ ฮะบ่หนาวบ่
ไปไปไปไอ้คำมาเทียได้คำมาเทียนะ
โอ้ <laughs>
ก่อน
เด็กน้อยพี่น้องเลยเนาะ
ส่งเด้ อไอ้คำให้ได้ลูกอ่ะเจ้าก็กระ
<laughs> อื
ปรีให้จีรถจูได้ไงจีรถจูได้ป่ะมันจูอะไรเงี้ย
ม อิหยังซะนี่เอื้อน้ำหวานบ่นี่
อัน
ฮะ
น้ำมันรถน้ำมันรถ้
โอ คิดว่าน้ำหวานนะ <laughs> น้ำแดงจ้ะ
เลย
เออเนาะกะพากันกินข้าวเช้าแล้วบ่สิ
น้ำมันรถ กินแล้ว
กินแล้วได้หยังกินมัน
อันน้ำไม้อะไรหน่อย
กินหน่อไม้
เลย
อื
กินน้ำไม้
มเนาะ นี่แหละพี่น้องเลยฝนก็ตกซ้ำมามื้อนี้ก็ได้
แม่น ตกอยู่เสมอน้องมาไม่ได้กำมันผล
แม่ มาเท่าใดเท่านั้นเนาะ
โดย
<laughs> ฝนก็ตกตลอดพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่ตกแห้งแต่บ่เลย
แห้งเติบอยู่เนาะ
ฝน อืม
โดยแห้งเติบอยู่
ใคร
แต่กาบซ้ำก่อนๆน้ำบ่ร้ายมันนี่นะ
แม่ แต่ว่าตกแห้งขึ้นสันตะโกนยันมาบ่ได้แล้วเนาะทางน้องกันนะ
แม่นมาบ่ได้แล้วน้
เพราะว่าอ่าทางทีมงานเราก็กั้นใจอยู่พี่น้องเนาะยามฝนตกแห้งเห็นว่าตกแห้งนี่คือสิมาบ่ได้อะนะ
เบิ่งเบิ่ง
อืม
คุยอันการโทรกี่เพื่อนโทรไปมาไป
เบิ่ง
มาไป
ก่อนก่อนซองก่อน
คุยกันไปมามามาเป็นกูไป
นี่แหละพี่น้องไอ้บรรยากาศอ่า
ก่อน
อยู่ข้างในเนาะ
เอ้ย
อ่า
นี่นี่นี่เพิ่นเอามาไว้ผูก
แต่ว่าฝนตกนี่บ่ได้หัวบ่ผายางผายางเฮานี่
หัวแล้ว
หัวบ่ อืมพี่น้องเลยเนาะ
แต่ว่าอะไรตอนอายุเอ๊ะ
<laughs>
มันบ่เฮิงปานใดได้นี่ขนาดซ้ำนี่อันนี้
เอ อนี่นี่พี่น้องเลยเนาะเป็นหูเลยนี่
แม่น
เป็นหูเลย
อันนี้ฮะกระสือมาได้นี่
เออ เมืองเลยบัดนี้ระเบิดได้ทั้งนี้พี่น้องเลย เออ
เอามาเขาเอามา
<laughs> อ่าเด้อ เอาเอาเดี๋ยวบอกคำสิออกมาข้างนอกก่อน เดี๋ยวสิพาพี่เอาน้องนุ่งสบายดีโอ
โดยสบายด
้ยน้องมาแต่ไส
ี มาแต่กระต๊อบ
มาแต่กระต๊อบ อื
โดย
ม
มาแล้ว
นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวบอกคำสิพาพี่พี่น้องรอบเบิ่งรอบๆอยู่ข้างนอกอ่าบรรยากาศ อ่าอยู่ข้างนอกนี่แหละพี่น้องเนาะ โอ้อันบ่มีแดดบ่นี่ อันอันนี้แล้วสิ มีไฟอยู่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ว่าร่างร่างทรงหรือว่า
อืม
อาจารย์เพิ่นได้น่ะ
ป่ะป่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเอเวียงเพิ่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อืม
มันคอนเปอร์เซ็นต์เลยพวกนี้
อ๋อ
โอ้โหได้ครับ
เออ โอ้เนาะฮ้อนหู อืม
ปรุงก่อนเด้อ
บ่ได้ก็คือมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าสองสามมื้อได้ละอ่าหลายมื้อได้ละที่ว่าบ่ได้พากันมาเนาะเอาสบายดีคือกันเนาะอ่าบ่าวบุญเผยก็ได้ พากันมากินแกงหน่อไม้เอาพากินต้มหน่อไม้ <laughs> อยู่เอ่อ
เป็นไงไร
สามอ่าสามสี่มื้อแล้วเนาะอ่าประมาณสามมื้อเนาะบ่ได้มาเนาะพ่อพี่น้องอืม
ไม่ไรฮ้อนๆได้
อืม
จังว่าเด้อ
อืม อืม
กำลังสิชิมเบิ่ง
กำลังสิชิมบ่
แม่นฮ้อน
อืม
เต็มหม้อเลยมื้อนี้แม่นบ่
แม่น มันจักต้มไก่จักต้มน้ำไม้บ่เอ้ย
เออต้มไก่ก็มีมื้อนี้
ต้มไก่ก็มี
อาจจะแม่นอืม อ่า
ฟ้าฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำไม้เนาะพ่อพี่น้องเป็นน้ำไม้ที่ว่าอ่าเป็นน้ำไม้ไร่เนาะ นี่ดิหม้อน้ำไม้ก็ได้
อยู่เทิงกับอยู่ลุมกับพ่อปานเดียว
พอพอปานกันบ่
อืม
อ่า
ยังบ่ทันจืด
ยังยังจืดบ่คักปานใด หักสิหลายเด้เนาะสิเจ้าเอายอดใหญ่ซ้ำเนาะ เอ้า
กินได้
ฮะ
กินได้ค่อยว่า
<laughs> คมก็เอากินไหมเนาะ
ผมก็กินทอด
เนาะ
เออ
อื
อ๋อ
ม
มีกระบอกอันนั้นไปได้เนาะ
โอ้แสบหูแสบตาแท้
อายุนบอกมีไม่ดู ถ้ามีไม่ดูนี่
บ่
เป็นไง
ตาบอดได้
เห็นบ่
อ๋อผู้ตู้นั่นเว้าอยู่เด้ผู้ตู้คำนะ
คันว่าไม่ดูดังใน
เจ็บได้ขนาดไก่ยังตาโปได้
เจ็บ
แม่นบ่
เราไปเอาช้างเฮ็ดก็ได้ไม่ดูไม่ตุงกาเนาะ
ว่า
แพ้แพ้ไก่ได้
อืม
แพ้ไก่แพ้คน
อืม อ๋อ คนกระดูกกลัวพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยเนาะ
ไปเอาลงเต่าเลยค่ะ เอาลงเต่าแล้ว
เขาเอาลงคือกันเคยเอาลงอยู่
ให้ลงเต่าควันไปถือไกลถือคนเลยนะ
โอ้
แต่คุณเบ้าจะได้มาได้พวกไม่ดู ตา
แสบหูแสบตาเนาะป้าคอนเนาะพ่อพี่น้องกูดูกูดูอยู่ คุณเนาะเอาออกมานอกก็ ละอองเนาะละอองฝน น้ำตาออกได้บ่จินะ แสบตาเนาะพ่อพี่น้องมันเป็นควันไฟได้จ้ะเนาะอ่า บรรยากาศ อืม บรรยากาศอ่าอยู่ตามบ้านของอนนา
ไปเวียงเพิ่นเนาะ
เอยเวียง โอ้เออ
มาเท่าใดเท่านั้นฝนตกนี่
เอาสม
สบายดีนะน้องเด้อ
เออ
น้องนงน้องนงมาแต่ใช่
มาแต่ไทยน่ะ มาแต่เอาอย่างเนาะ
ว่าแบบภาษาบ้านเจ้าเลย
เออ ไปประคาม
สลายเนาะ
ฮะเออมันจะเอาอะไรเนาะ
เอายังไรเนาะข่อยบ่เข้าใจได้ข่อย
แบบแบบจะเว่าอย่างจะเว่าทางบ้านจะรู้เด้อ
เออ
ไอ้
ตาพี่น้องเลย
ไอ้สิเฮียน
โดย
อืม
ไปหาเพิ่นอยู่เฮือนกี่นี่ไปตบนี่บ่เห็นพี่น้องเลย
เห็นบ่เอา
เพิ่นมาอยู่พี่เนาะ
อืม
เอาน้องๆเอานี่ไว้ให้น้องนี่ล่ะ
อ่ะ
พี่น้องเลย
อืม
ไปครับ เอ้ยจากไหนเด้
มาแล้วมาแล้ว ขั้นตอนสิต้มบ่บัดนี้
โดย
ขั้นตอนต้มพี่ต้องพี่น้องเอ้ยต้องมัดแข้งมัดขาไว้อีกเนาะย่านมันเล่นบ่ด้วยจังได
มันจะมันมันจะมันดีดหมอลบ
บ่
ทรงของมันเนาะ
เออ ดีดลุ่มตุ้มตา
เออ
กูได้ใจจะเป็นหมอพราหมณ์
เนาะ
มันจริงไหม
บ่จิตว่า
บอกสีสีมานี่มาสันวันดี
อ๋อนั่นบ่แชนก็คือได้คนใหญ่ๆนะ
บ่
เออ
ฟังเสียงบุจิตนี่กว่าเนาะเว่าคือคือนี่
เอ อ เออ
เนาะเออ
ควันแท้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่จักควันนั่น ไฟแน่บ่จักควันหม้อ อันต้มหน่อไม้น่ะบัดโอ
บ่บุญเผยแล้วว่าเป็นได้โคชกนั่นก็ได้
้ แม่นแล้วบ่บุญเผยเนาะ
เออ
ก็สุกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิให้ทางน้องๆเพิ่นอ่าเลาะเบิ่ง อ่าทางพี่ก่อนน้องๆนี่ปะ ลักหัวพี่เฮา อืม ก็สิเท่าอันสิถือเอาโอกาสนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมา อ่าเลาะเบิ่งเลาะชม อ่ารอบๆเฮือนของน้อง นุ่งเพิ่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย คือลักหัวนี่แม่นเรียบร้อยแล้วบ่น้องๆบัด
โดย
ทางเรียบร้อยแล้วเบิด
ยังอยู่
ไผยังข้างใด
อืม
เออ ติดห้าวแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่ อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือออกมาคนเดียวบ่มื้อนี้
โดย
ทางเอื้อยบ่ได้ออกมาซ้ำ
บ่
อืม
บ่เจ็บคอ
เจ็บเจ็บคอ
โดย
เป็นได้คือเจ็บคอ
บ่รู้แบบว่ากิน แนวมันเผ็ดแบบนี้ก็ แบบว่าร้อน
เอ่อหอนคอ
โดย
กินพิษบ่เด้อจังได
บ่รู้
เป็นเป็นได้จักมื้อแล้ว
สองมือ
สองมื้อแล้ว
สามมือนี้แหละ
สามมื้อนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าว่าเพิ่นบ่เป็นหยังไงคือสิออกมาอ่าอยู่นี่ปกติเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นอ่าบ่สบายในพี่น้องเลยเนาะ อ่า อันฮาวเอามาไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ก็คือเสียมาตีใช้บ่นี่บ่หรือว่าจังไดเนาะ
โดย แล้วก็
อืม
เฮ็ดกระต๊อบอีก
ยังเฮ็ดกระต๊อบอีกอยู่
โดย
อืมให้คือว่าได้ยินข่าวว่ามีเสาแน่
ขึ้น
ไปเสียย่างไปเบิ่งดู เสาจักต้นน้อง
หก
หก
ทางหกกับเพิ่นแทนให้เจ็ด
โอ้ก็คือเฮาเช็ดกระต๊อบบ่
โดย
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ่าไม้จังไผเพิ่นซื้อมา ลำหนึ่งเท่าไรเพิ่นขายให้
เส้นสาว
ลำหนึ่งอะนะ
โดย
ปอดพี่น้องเอ้ย อัน เสานี่เนาะ แสนเสา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเนาะ ก็คือเฮาสิตั้งบนใดเนาะ
เอามันเก้านี่เลย
บนเก่าเลย
โดย
อืม ตั้งอันอันนี้แล้วก็ ตั้งเสาขึ้นแล้วก็มีอันสังกะสอกสังกะสีอยู่บ่บัด
โดย ไอ้ตาว่า
นี่ข่าวดีอยู่บ่
โดย
อ่าเนาะ
ให้พากระจากกระจากกระจาก
<laughs> มี ผ้ากระจาดพร้อม
โดย
อืม ใครอยู่พี่น้องไงเนาะแต่ว่าเฮ็ดกระต๊อบน้อยมันก็จะเป็นอ่าตาอยู่ตานอนอยู่บัดนี้เนาะ
โดย
เพราะว่า คือเห็นนี่แหละพี่น้องเลยเป็นนั่น อ่าผ้าตังผ้ายางหั้นนะ กลางค่ำกลางคืนมันก็บ่คักบ่แน่ปานใด
โดย
แต่ว่าเฮ็ดอันกระต๊อบน้อยบัดมีโอ้ก็คือสิบ่น้อยไปได้แล้วเบิ่งนี่เนาะ
โดย
มีเสาตั้งคักแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม ทางพ่อทางแม่เนี่ยฮู้เรียบร้อยแล้วบ่
ฮู้แล้ว
ฮู้แล้วเพิ่นออกมาเบิ่งได้บ่เสานี่จ้ะ
โดยออกแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
เออออกมาเบิ่งวานนี้
โดย
เนาะ ก็คือทั้งน้องกินข้าวแล้วบ่
ยังกินข้าวเที่ยงกินแต่ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงท่านได้กินป้าอยู่ช้าง มันสิเข้า สามสี่โมงเลยได้เดี๋ยวนี้สองโมงเลยนี่ ยังบ่อยากบ่ดูจังได
ยังบ่อยาก
อืม <laughs> ถ้าอยากแห้งไปเนาะจะกินเนาะ
โดย
<laughs> นี่แหละพี่น้องเลยเนาะก็คืออันมื้อนี้นี่อ่าทางอีเวียงเพิ่นสิเฮ็ดหยังคือว่าคั่วไก่คั่วกา คือไปเอาใบมะขามมะขามพวกนั้น
สิปลุก สิปลุกแขนไอ้ตา
เขวนายต้า
โดย
อืมที่ว่ามากัดวันนั้น
โดย
<laughs> นี่แหละพี่น้องไงเนาะทางไอเวียงเพิ่นก็กะเกียมไว้ อ่าไก่ตัวหนึง อ่าทางทีมงานเฮานี่ก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นอยากเฮ็ดให้ก็เอ้าเนาะ <laughs> ดีมุกดีใจน้องไงเนาะ
โดย
อ่า มาแสดงความยินดีนำที่สิได้อันกระต๊อบน้อยแหละ อ่าได้กระต๊อบน้อยแล้วก็ นอนอยู่พี่เลยแล้วบัด
โดย
<laughs> เฮ็ดเวียกอิหยังคุมื้อนี่จ้ะ ก้นโตเบิดได้บ่
ยังบ่เบิด
อื
ตอนนี้
มต่อยานี่ก้นไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเด้อซะเนาะ
โด
โอ้ กะทั้งอันน้องกับหลานบ่ได้ออกมาบ่มัน
บ่
อืม ลึกว่าพี่น้องไอ้โตใหญ่แท้อันนี้มันแบบบ่ได้มีแต่โตเนาะมีอัน ก่อไผ่พร้อมพี่น้องเลยเนาะ มีก่อไผ่พร้อมได้อะ อืมคอยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหละน้องเอ้ย อืมมื้อนี้แต่ว่ามันบ่แดดในพี่น้องมันสิมีไฟอยู่บ่อันเฮาตากไว้กะ
ตอนเมื่อเช้านี้ คือมันแดดจึงได้ค่ะ
อืม มันสิมีไฟอยู่บ่บัดนี้ อืม มันแบบบ่แดดนะพี่น้องเลยเนาะ ฮะ
มันบ่เข้ากัน
<laughs> อ่าเด้อ
อืม
นี่แหละพี่น้องเลยเนาะ ว่าแต่ได้หยังแค่กินเที่ยงครับมื้อนี้ หืม
อืม
เมีย เฮ็ดกระตุ้น
โดย
อืมภาษาบ้านน้องเอิ้นหยังเสียนะ
เรียนแต่
เฮ็ดกระตุ้น <laughs> เฮ็ดอันหูหนูนะพี่น้องเนาะนี่ แซ่ไว้อยู่ อืมแกงกระทาจะได้นี่เนาะ เออคักคักคักกินคนเดียวมันนี่แซ่บอยู่บ่บัดนี่ พุ่นแล้วไปกินต้มไก่เฮือนได้เวียงพุ่นแล้วบัดนี่เนาะ
โดย
อ่า อ่านี่แหละน้องเนาะทางงานบ่าวมามื้อนี้ก็มีแต่ว่าอ่าดีมุกดีใจนํ
โดย
อ่าที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่น อ่าช่วยชูเข้ามาอยู่เนาะ
โดย
อ่าเด้อ ก็คืออันทางไม้นี่ก็ทางเจ้าแกมาให้บ่
โดย
อืม แบบตัดมา แกมาส่งอยู่ เลินบ้านเลยพี่น้องเลยเนาะ โอ้แบบเอาแท้อันนี้เนาะ โมเดแต่ว่าเอา ปะปะยามหูปะเอาปะ
โดย
<laughs> เอาก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ อ่าทางนั้น บ่คำก็ได้ ก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องนุ่งเพิ่นไผซะน้องอะนะ ฮะ
ว้าว
ฮะ
นี่เลย
<laughs> เพิ่นมาดินบ่ อืมเอาเอาน้องนุ่งสบายดีกล้องก่อนนะสบายด
โดยีสบายดี
เนาะ โอเค เนาะ โอ้ <laughs> เอาโอเคพี่น้องไอ้ทั้งบ่คำก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะอันใดก็คือสิว่าอ่า เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นและพี่น้องเนาะที่มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาก็ได้ อ่าขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะที่ อ่า ช่วยเหลือครอบครัวของ อันน้องๆเพิ่น อ่าได้ก็ตอบน้อยแล้วก็คือสิ อ่าดีใจเพิ่นว่าจะได้มานอนอยู่นี่ประจำบัดนี้เพิ่นว่า เอาจังไดก็ ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อเนาะ เฮ็ดเวียกการงานอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพี่น้องเอ้ย บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี